ยกอันนั้นมาเลย จากสูตร
สวัสดีครับ
แทน
ผมนาย PHANUPONG POLYIAM นะครับ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ สาขาเครื่องกลนะครับ จะมาทำ ข้อสอบบทที่ 9 นะครับ เรื่องการออกแบบเพลานะครับ ข้อที่ 10 นะครับ เพลาขนาด 40 มิลลิเมตรนะครับ รองรับแบริ่ง 2 อันนะครับ ห่างกัน 760 มิลลิเมตรนะครับ บนเพลานะครับมี จานกลมนะครับ 3 อันนะครับ หนัก 1.2 กิโลนิวตันเท่ากันนะครับ แล้วก็มีระยะเท่ากันนะครับ ติดอยู่บนเพลานะครับ เพลาเป็นเหล็กกล้านะครับ จงหานะครับ ความเร็ววิกฤตของเพลานะครับ ก็คือวิธีทำนะครับ ก็คือ จากตารางค2นะครับ ถ้าน้ำหนักและระยะของจานเท่ากันนะครับ จะใช้สูตร y เท่ากับ FL กำลัง3ส่วน 48 E คูณ I นะครับ โดยโจทย์กำหนดนะครับ F เท่ากับน้ำหนักของจานนะครับ ก็คือ W นะครับ เท่ากับ 1.2 นะครับ เนื่องจากมันมี3อันก็คือคูณ3เข้าไปนะครับ แล้วก็ระยะของ L นะครับ ก็คือระยะทั้งหมดนะครับ ก็คือ 760 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ค่า E นะครับ เป็นค่าของ เป็นเหล็กกล้าธรรมดาคือ 205 กิโลนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรกำลังสองนะครับ จากสูตรนะครับ เรายังไม่รู้ค่า I นะครับ เราจึงทำการหา I นะครับ โดยเพลาเป็นเพลากลมนะครับ จะใช้สูตรพาย d กำลัง4ส่วน64นะครับ พอเราแทนค่านะครับ จะได้เท่ากับพายคูณด้วย40ยกกำลัง4นะครับ หารด้วย64นะครับ จะได้ I เท่ากับ 1.25 125.6 นะครับ คูณ10ยกกำลัง3นะครับ หน่วยเป็น ตารางมิลลิเมตรยกกำลัง4นะครับ พอเราได้ค่า I แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ แทนค่านะครับ ก็คือ จากสูตรนะครับ y เท่ากับ FL ยกกำลัง3นะครับ ส่วน 48 e คูณ i นะครับ พอเราแทนค่านะครับ f ก็คือ น้ำหนักหรือแรงนะครับ จะได้เท่ากับ 1,200 นะครับ คูณด้วยมี3เพลาก็คือคูณด้วย3จานนะครับ มี3จาน แล้วก็คูณด้วยระยะนะครับ ก็คือ L 760นะครับ ยกกำลัง3นะครับ หารด้วย48นะครับ ค่ายังมอดูลัสก็คือ205คูณด้วย 1,000 นะครับ แล้วก็คูณด้วย i ที่เราหามาได้นะครับ ก็คือ 125.6 นะครับ กดเครื่องคิดเลขมาจะได้ 1.278 หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ พอเราได้ค่า y แล้วนะครับ เราจึงหาความเร็ววิกฤตได้นะครับ โดยใช้สูตร NC นะครับ เท่ากับ 945 WY หารด้วย WY ยกกำลัง2นะครับ แล้วก็ทั้งหมด ยกกำลัง1ส่วน2หรือ 0.5 นะครับ พอเราแทนค่านะครับ เราจะได้เท่ากับ 945 คูณด้วย 1,200 คูณ 3 นะครับ ก็คือมี 3 จานนะครับ แล้วก็คูณด้วย y ที่เราหามาได้ก็คือ 1.275 นะครับ 278 นะครับ แล้วก็หารด้วย W ก็คือตัวเดิมนะครับ 1,200 นะครับ คูณด้วย 3 นะครับ แล้วก็คูณด้วย y 1.278 นะครับ แล้วก็ทั้งหมด แล้วก็กำลังสองนะครับ แล้วก็วงเล็บทั้งหมดหารด้วย ยกกำลัง1ส่วน2นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ 835.9 รอบนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอบทที่ 9 ข้อที่ 10 แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ